มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ จะพา FC ทุกท่านไป ส่อง ไปหาก้านแมงจีล้อนะครับนะ ครับ ได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> นี่ครับนี่ครับ ได้แล้ว ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ไปไปไป เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนะ นี่ก็หนึ่งตัว ครับ งัดขึ้นมานะครับนะ ขึ้นมา นี่หนึ่งตัวนะครับ ได้3ตัวแล้วนะครับ เราจะไปต่อได้ยินเสียงมันแล้ว ได้ยินเสียงอีกแล้ว เห็นเป้าหมายแล้วครับ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำไหลด้วยนะครับ ต้องมีปลาแน่ๆเลยน้ำไหลมาจากนู่น ไรนานู่นนะครับ โอ้ เนี่ย ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปตัวต่อไปได้ยินเสียงร้องแล้ว หลังจากฝนตกนะครับ พอฝนหยุด นะครับ มันเป็นปลายฝนเนาะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ปุ๊บ นี่คือวิธี มาขุดนะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งตัว โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ก็ลองมาถ่ายทอดให้ FC ได้ดูนะครับนะว่า วิธีการนะครับหน้านี้นะครับ การหาจิ้งหรีดก็ มีวิธีการนะครับ จิ้งหรีดเนี่ยเป็นสัตว์ประเภท เป็นแมลงครับ เดี๋ยวก็คงออกนะครับเดี๋ยวไปตามตัวต่อไปอีก เจอแล้วครับ ภาพจะไม่ค่อยนิ่งนะครับนะเพราะว่า มาคนเดียวมาคนเดียว นี่โอ้ตัว โตเลยตัวนี้ เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ตรงไฟพอดีเลยนี่ครับ พี่เขียวเขา เสียมสับนี่ไม่โดนตัวนะครับ สับเพื่อไม่ให้มันวิ่งลงหลุมนะครับ เพราะว่าเราส่องนานๆมันก็ตกใจแล้วมันจะวิ่งลงหลุม สับโอ้อ้วนตุ๊บเลยนะครับ นี่ ตัวแล้ว มาดูตัวต่อไปนะครับ เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว ต้องดูหันหน้าทางไหนครับ ปึ๊บ ดักไว้เลยนะครับนี่ ดักไว้เลย <coughs> ปึ๊บ นี่ ได้ตัวแล้วนะครับ โอ้ครับ สายฝน ใกล้จะตกแล้วมั้งครับ เราก็ต้อง ตามหาอีกนะครับ ไปตามเสียงนะครับ จิ้งหรีดเนี่ยเป็นจิ้ง จะได้ตัวไหมนะครับ เนี่ยได้ตัวหนึ่งละ นี่ไงครับ เดี๋ยวตามตัวต่อไปนะครับ ได้ยินเสียงฝั่งนู้นแล้วนะครับ แต่ก็จะเป็นใกล้ๆป่าลึกนะครับ ไป นี่ ตัวแล้วครับ ตัวแล้วครับ ปึ๊บจับมานะครับจับมาได้อีกแล้ว นี่ครับ ไปแกงก็ได้ไปส่วนมากเขาจะไปทอดกันนะครับ ไปเดี๋ยวได้ยินเสียงอีกแล้วตัวนู่น นู่นลึกๆเข้าไปนู่น ปึ๊บนี่ นี่เห็นไหมครับ มันก็เสียมไปสับ ไม่ให้มันวิ่งเข้านะครับกันมันวิ่งเข้ารูนะครับ ได้อีกแล้วหนึ่งตัว นี่จะไปไหนจะไปไหน ปึ๊บนี่ ได้อีกแล้วหนึ่งตัว เจออีกแล้วหนึ่งตัวครับ เราก็จะไม่ส่องไฟเข้าไป อู้เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว นี่เดี๋ยวจะเสียบไม้ไว้ จะไม่ส่องไฟไปนะครับ เราจะเล็งเลย ปึ๊บนี่ ปึ๊บ ดูจะได้ตัวไหม ปึ๊บโอ้ ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ หนึ่งตัวเลยสวยๆ ก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เพราะมัน โอ้ยพลาดเลยครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้จะได้ไหมครับ โอ้ลึก โอ้เจอละเจอละเจอละ เจอละเจอละอ้วนตุ๊บเลย โอ้โหนะครับ โอเค นี่อีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้โหต้องรีบเอาเสียมออกเลยนะครับ เป็นมดลิ้นนะครับ โอ้ย โดนถ้าโดนมาตัวหนึ่งละ นี่ไงนะครับ ก็ต้องเรียนบอก FC ทุกท่านนะครับว่า สาเหตุที่มา จับตอนกลางคืนก็เพราะว่า ถ้ากลางวันเนี่ยมันจะเข้านะครับ เข้าไปอยู่ในรูนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับมันไกล โอ้ ดู เดี๋ยว มาดูกัน อุ๊บอุ๊บอุ๊บถูกจับตัวให้ได้ก่อนโอ้ได้ครับเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหมีตัวอ้วนครับ ไปกันต่อนะครับ นี่ ตัวนี้ไม่รอดแน่ต้องรีบจับ โอ้ตัวอ้วน มีไข่ทั้งนั้นนะครับ ไปต่อครับ ตามเสียงไปเลยตัวนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ป่ากล้วย เป็นป่าทั้งหมด จะเดินเข้าไปข้างใน ครับหาที่ลอดเข้าไปก่อน เสียงข้างในเยอะมาก ไปกันเลยไป เนี่ย ได้แล้ว ถึงกับได้ตะครุบเลยตัวเนี้ยตัวแล้วครับท่าน ตัวแล้วครับท่าน ปุ๊บ มีเสียงร้องใกล้ๆอีกแล้ว เดี๋ยวหาเป้าหมายก่อน ไหนเอ่ย3-4 ตัวเลย ตรงนี้ 3-4 ตัวเลยครับ เล็งแม่นๆ แล้วก็ นี่ อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ยาวๆ ก็ตามเสียงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยวกกลับมาเดี๋ยวมันก็ค่อยออก ร่องนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว จึ๊ก ไม่พลาดแน่นอนตัวนี้ เล็งตั้งนาน โถ่เอ้ยเนี่ย จะหลุดจะหลุดจะหลุด นี่ ไปต่อกันนะครับ มีเสียงที่ไหนเราไปที่นั่น โอ้มีเห็ด มีนะครับตัวใหม่ เจอแล้วตัวนี้ ทำก่อน ปุ๊บ เสร็จ ก็ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน เวลาเหยียบกิ่งไม้กิ่งอะไรนะครับมันจะรู้ตัว พวกนี้ก็ฉลาดนะครับสัญชาตญาณของสัตว์แต่ละประเภท นะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องหาก่อน ก็นี่ก็คือวิธีการ จับจิ้งหรีดตอนกลางคืนนะครับนะมา ถ่ายทอดให้ FC ได้ดูนะครับ แบต หม้อแบตที่ส่องก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งแล้วครับ มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับนะ ก็ทำมาหากินนะครับ จิ้งหรีดนี่ถ้าไปซื้อกินจริงๆเนี่ย ก็ประกอบอาหารก็ไปทำกับแกงอ่อม ประกอบ พวกแกงอ่อมแกงอะไรครับ ก็ตอนนี้แบตก็อ่อนลงเต็มทีแล้วนะครับ ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาทุกท่านมา ดูบรรยากาศแบบแปลกๆนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ มาเจอพอดีเลย ก่อนลาสักตัวสิ ชุบ โอ้ย เฉียดฉิว ฟึบ โอเคนะครับ ได้ตัว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ